คู่บุพเพสันนิวาสผู้เจ้าบอกมันจะเจอกันได้ยังไงพวกบอกาธาตย่อมเข้ากันได้โดยาธาตนะศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกันปัญญาเสมอกันนะเราทําศรัทธาให้ดีศรัทธาในผู้เจ้าเราก็จะเจอคนศรัทธาผู้เจ้าเหมือนกันเราทําศีลดีเดี๋ยวเราจะเจอคนมีศีลเหมือนกันนะมันจะเป็นชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอืม ไม่ใช่ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอ่าผู้เจ้าบอกมีสี่อย่างนะอ่าชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีก็มีอ่าชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาก็มีนะอ่าพยายามทําตนให้เป็นเทวดาอย่าทตนเป็นผีนะอ่ามีศีลให้ดีมีจาระเสียสละแบ่งปันฉันจะสละเท่านี้ให้ผัวสกิรตได้ยาเลยเปืองนะโอ้โหจาระไม่เสมอกันมันต้องโหหนุนเลย เมียทำเท่านี้ผัวเออดีเธอทําเลยโหใช่เลยฉันก็ว่าจะทําอย่างนี้แหละนะละความจำเนีจาค่าเสมอกันปัญญาเสมอกันผู้้าบอกสี่อย่างเหมือนกันเนี่ย <c oughs> ได้อยู่ด้วยกันทั้งในภพนี้แล้วก็สัมปรยะภพหน้าก็ได้เจอกันอีกนะ <c oughs> ดังนั้นพอมาดูว่าภพหน้าเจอกันก็แสดงสมมุติว่าภพเนี้ยคือภพหน้าของที่เราเมื่อตายไปเมื่อสักครู่ เราได้เจออีกก็เน,นี่ยแหละมันมาเจอกันนะศีลมันเสมอกันจากศรัทธาปัญญานะดังนั้นคู่ของเรานะวันนี้นะถ้ามันไปกันได้เนี่ยแสดงว่าเราสร้างมาพอๆกันนะนะสร้างสอย่างนี้